สวัสดีค่ะ คนที่เกิดวันเสาร์นะคะ วันนี้พบกับช่อง Somma Taro จะมาเปิดไพ่ทายดวงให้กับผู้ที่เกิดวันเสาร์ประจำวันที่ หนึ่งถึงสิบห้า มิถุนายนนะจ๊ะ เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะว่าปักแรกของเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้ คนที่เกิดวันเสาร์จะเป็นยังไงกันบ้าง ก่อนอื่นเราต้องทำข้อตกลงกันก่อนนะว่าดวงเนี้ยมันเป็นดวงโดยรวมนะ ขอให้ทุกท่านเนี่ยฟังเป็น guideline ฟังเป็นคำแนะนำ หรือถ้ามันดีก็ฟังเป็นแรงบันดาลใจในการใช้ชีวิตเนาะ เราจะให้กำลังใจกันในช่วงที่บ้านเมืองประสบปัญหาวิกฤตแบบนี้นะจ๊ะ แล้วถ้าใครชอบฝากกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ ให้เพื่อนๆของคุณได้รับรู้รับทราบได้ฟังนะ ส้มมาทำให้ครบทุกเจ็ดวัน หรือสนใจแบบราศีส้มมาก็ทำให้ครบทั้ง สิบสอง ราศีแล้วนะจ๊ะ และถ้าใครสนใจดูดวงส่วนตัวกับ Somma Taro เชิญที่ Facebook Fanpage ส้มมะพยากรณ์ราคาเริ่มต้น ห้าสิบเก้า บาทนะ สามคำถาม ส่วน ห้า คำถาม เก้าสิบเก้า บาท จัดให้จัดเต็มกันไปเลย แต่สำหรับท่านที่อยากเปิดพื้นดวงแล้วดูดวงบุฟเฟ่ไม่จำกัดคำถามเนี่ย สองร้อยห้าสิบเก้า บาทได้เลยจ้ะ อ่ะ สับไพ่กันก่อน วันนี้เราก็มาแปรเปลี่ยนอิริยาบถที่ร้านอาหาร วันนี้ก็รับจ้างเฝ้าร้านนะคะ มีดูดวงไม่เยอะเนาะวันนี้ ว่างๆก็อัดคลิปให้กับคนที่เกิดวันเสาร์นะ อ่ะ มาดูกันเลย The Tower Wheel of Fortune The Devil Temperance อ่านให้มันขำๆเนาะ อย่าไปซีเรียสนะคะ สำเนียงภาษาอังกฤษไม่จำเป็นต้องเป๊ะขนาดนั้นนะ เปลี่ยนแปลงโยกย้าย เปลี่ยนแล้วดี จบแล้วดี อะไรไม่ใช่เปลี่ยนย้ายนะ เงินงานความสุขความสำเร็จรออยู่ เพราะฉะนั้นเนี่ย อย่าไปซีเรียส อย่าไปจมปาก การเจรจาช่วงนี้ไม่ค่อยเป็นผลนะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ขอขึ้นเงินเดือนไม่ได้ ปรับเลื่อนตำแหน่งไม่ได้ ไม่เป็นไร ถ้าอยู่แล้วในองค์กรมันไม่มีความสุข มันไม่มีอนาคต หรือหลายๆท่านเนี่ย อยู่มานานเหนื่อยมานานแล้วเหนื่อยถูกเอารัดเอาเปรียบ ทำงานเยอะได้เงินน้อย ลาออกจ้ะ ทำเงินได้น้อย แต่ปริมาณงานเยอะ เพราะฉะนั้นเนี่ย อะไรที่มันรู้สึกว่ามันไม่ยุติธรรมสำหรับตัวคุณ จริงๆคนวันเสาร์เป็นคนยอมหักไม่ยอมงอนะ อะไรที่มาเอารัดเอาเปรียบ อะไรที่มันไม่ยุติธรรมอ่ะ คนวันเสาร์ไม่ชอบ เพราะว่าคนวันเสาร์คือเกลียดที่สุด คือเกลียดคนเอารัดเอาเปรียบ เพราะฉะนั้นเนี่ย อยู่แล้วมันไม่ดีก็เปลี่ยน Wheel of Fortune เข้ามา The Tower เข้ามา The Temperance เข้ามา หลายท่านมีเกณฑ์ได้เปลี่ยนแปลงโยกย้ายงานนะ แต่ก็ดูให้ดีๆ การที่คุณจะเปลี่ยนงาน การที่คุณจะย้ายงานเนี่ย ขอให้เขาจ่ายค่าเช่าให้ครบทุกบาททุกสตางค์ก่อนนะ เพราะฉะนั้นเนี่ย อย่าใช้อารมณ์ อย่ารีบร้อน แต่สำหรับใครที่คิดว่าโอเคไม่เป็นไร ช่วงนี้งานหายาก อดทนอยู่ต่อไปก็ขอให้มีสติปัญญา ขอให้ใช้ความอดทนอดกลั้นนะ ใช้สติปัญญาแก้ปัญหาทุกๆอย่างจะผ่านพ้นไปด้วยดีอาปัญหาที่มันคาราคาซังอยู่จะค่อยๆคลี่คลาย แต่ก็อย่างที่บอกนั่นแหละ คนวันเสาร์ไม่ชอบให้ใครมาเอารัดเอาเปรียบ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเกิดปัญหาจะถูกหลอกถูกโกงถูกเอารัดเอาเปรียบอะไรก็ช่าง บางทีเราเป็นคนไม่เก็บ เราจะระเบิดขึ้นมาทันที เพราะฉะนั้นเนี่ยบางครั้งมันก็พูดยาก หรือบางองค์กรที่ไปไม่รอดแล้วจำเป็นต้องปิดกิจการน่ะ The Tower ฟ้าผ่าเปรี้ยงทุกคนต้องกระโดด ออกจากตึก กระโดดลงจากหอคอยหนีตาย เพราะฉะนั้นเนี่ยหาทางหนีทีไล่ไว้ด้วยก็ดีเหมือนกันนะ ส่วนคนที่ อยากจะ ได้งานใหม่ ก็ลองหางานออนไลน์ไว้เลยนะ แล้วก็หลายๆคนที่อยากจะทำธุรกิจกิจการอะไรธุรกิจสีเทาทำได้นะ รับหวยใต้ดินไหม รับหวยลาว รับหวยฮานอย อะไรแบบนี้ก็ได้ หรือคนที่อยากจะทำธุรกิจเกี่ยวกับการก่อสร้างนะ ผู้รับเหมาก่อสร้างต่างๆ ช่างตกแต่งภายในต่างๆ อันนี้ก็ทำได้ หรือพวกระบบสายไฟตกแต่งภายในหรืองานเกี่ยวกับโยธาทั้งหลายดี หรืออีกคนหนึ่งอีกท่านหนึ่งที่อยากจะทำเกี่ยวกับของสวยๆงามๆ ของเกี่ยวกับผู้หญิงหรือของที่เกี่ยวกับคนท้อง ก็ลองดูตลาดออนไลน์ก็ทำได้เช่นกันนะ หรืองานขายประกันอันนี้ก็ได้อยู่ หรือพวกธุรกิจที่เกี่ยวกับเรื่องของสังฆภัณฑ์จัดดอกไม้หรือพวกร้านขายโลงศพ หรือเอาดีเกี่ยวกับเรื่องของวัดวาอาราม หรืองานที่มันเกี่ยวข้องกับเรื่องของการรับจ้างจัดงานศพอะไรแบบนี้ก็ได้นะ หรือบางท่านที่มีพรสวรรค์หรือว่าจบมาในประเภทที่แบบการเป็นนายหน้านั่นแหละ การเซลล์นั่นแหละ อุปกรณ์การแพทย์หรือพวก detail ยา อันนี้ก็ยังได้อยู่นะ ไม่มีปัญหา ถึงแม้ว่ายอดมันจะตกไปบ้างนะ แต่ก็ขอให้มุ่งมั่นอดทนพยายามนะ จะได้รับความช่วยเหลือที่ดี ลูกค้าเก่าๆก็ให้ความไว้เนื้อเชื่อใจ หรืออาจจะได้รับโอกาสอะไรบางอย่างไม่คาดฝันนะจ๊ะ ส่วนคนที่ อยากจะศึกษาต่อ อยากจะเรียนต่อ ถ้าไปสมัครที่ไหนแล้วมันสอบไม่ติดในรอบแรกนะ หนึ่งรอบ สองรอบไม่ติดก็อย่าละความพยายาม มีเกณฑ์จะได้ จะสำเร็จการศึกษานะ หรือใครที่แอดมิชชั่นไปแล้วจริงๆแล้วเนี่ย มันก็มีเกณฑ์ที่จะได้รับผลตอบรับที่ดี หรือใครจะเรียนต่อในระยะทางที่ในระดับที่มันสูงขึ้นก็ดี แต่ช่วงนี้การเดินทางต่างประเทศก็ยังไม่ค่อยแนะนำนะจ๊ะ ส่วนในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายที่อยู่บางทีก็มีอยู่บ้าง คนเกิดวันเสาร์ถ้าอยู่แล้วบ้านมันร้อน อยู่แล้วมันไม่มีความสุข อยู่แล้วมันร้อนรน อยู่แล้วมันอึดอัดใจ ลองปรับลองเปลี่ยนลองย้ายมุมที่นอนอะไรแบบนี้ดูก็ได้นะ หรือหาน้ำหาน้ำพุมาเสริมดวงชะตา มาแก้ฮวงจุ้ยในบ้าน หรือบางคนถ้ามีเกณฑ์จะย้ายที่อยู่อาศัยอยู่แล้วอย่างเงี้ยก็ย้ายเลยนะ ย้ายแล้วจะดีเนาะ ส่วนเรื่องเงินจะติดขัดนิดนึงสำหรับคนที่เกิดวันเสาร์แต่ก็ไม่ถึงกับแย่ อะไรที่มันติดขัดอยู่เนี่ย มันจะค่อยๆดีขึ้นตามลำดับ ด้วยความที่ว่าบางทีรายได้มันเอาแน่เอานอนไม่ได้ บางวันได้มาก บางวันได้น้อย บางเดือนได้น้อย บางเดือนได้มาก ตอนนี้รายได้มันยังไม่นิ่ง แล้วรายได้กับรายจ่ายอ่ะมันค่อนข้างที่จะพอๆกัน มันเลยทำให้เราไม่มีเงินเก็บ เพราะฉะนั้นเนี่ยการลงทุนทุกรูปแบบมีความเสี่ยง หรือแม้แต่เล่นการพนันเล่นหวยแทงหวยก็คอเอาพอหอมปากหอมคอนะ ส่วนเรื่องของการพนันทุกรูปแบบอันนี้ส้มมะไม่แนะนำโลภมากลาภจะหาย อันนี้ก็เตือนกันหลายวันแล้วนะ ก็มาขึ้นกับคนวันเสาร์ด้วยก็ต้องเตือนกันด้วย กับอีกอันนึงเนี่ยอาจจะมีทุกขลาภเกี่ยวกับเลขรถหรือบ้านเลขที่ ถ้าได้ซ่อมบ้านนะ หลังคารั่วอะไรรั่วต่างๆ ซ่อมแซมบ้านให้เล่นบ้านเลขที่ แต่ถ้ายางรถรั่วยางแตกยางแบนหรือมีเฉี่ยวมีชนอะไรยังไง ให้เล่นเลขทะเบียนรถก็อาจจะมีโชค พอได้หมุนพอได้กินพอได้ใช้นะจ๊ะ ส่วนในเรื่องของความรักช่วงเนี้ยถ้าใช้อารมณ์ซึ่งกันและกันมีเกณฑ์ว่าจะคุยกันไม่รู้เรื่อง ต่างคนต่างไม่ยอมกันต่างระเบิดอารมณ์ใส่กันมีเกณฑ์จะเลิกราหย่าร้าง หรือหลายๆท่านผิดทำนองคองธรรมผิดลูกผิดเมียเขา มันจะทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยอยู่ไม่ได้อยู่แล้วไม่มีความสุข เพราะฉะนั้นใครที่แฟนนอกใจหรือมีชู้มีอะไรต่างๆช่วงเนี้ยหลีกเลี่ยงอารมณ์หลีกเลี่ยงการลงไม้ลงมือหรือการทะเลาะหรือการปะทะคารมทุกรูปแบบมีเกณฑ์จะบ้านแตกสลายขาดได้เช่นกัน แต่ก็ไม่เป็นไรนะ คนที่เกิดวันเสาร์ ใครที่มันไม่ใช่แล้วเขาออกจากชีวิตเราไปก็ปล่อยเขาไป โอกาสที่เราจะได้เจอคนใหม่ๆ ได้เจอคู่ครองที่ดีอ่ะมีแน่นอน The Devil จบกับคนเก่าเพื่อเริ่มต้นกับคนใหม่ อันนี้ก็เป็นไปได้ ส่วนใครที่ยังเป็นคนโสดอยู่ให้ระมัดระวังการพบรักแบบกระทันหันก็อย่าปล่อยเนื้อปล่อยใจ คุณผู้หญิงมีเกณฑ์จะท้องก่อนแต่ง หรือคุณผู้ชายมีเกณฑ์จะทำผู้หญิงท้อง เพราะฉะนั้นเนี่ยเอาให้ชัวร์นะว่ามันเป็นความรักไม่ใช่ความลุ่มหลง และความรักครั้งนี้ต้องไม่ใช่ความรักที่ผิดทางนองคองธรรม เราจะไม่ยุ่งกับผัวเขาเมียใครนะจ๊ะ ช่วงนี้อย่าใจร้อนใช้เหตุผลและขอให้เป็นคนหนักแน่น อย่างที่บอกแก้เคล็ดเสริมดวงด้วยน้ำหรือน้ำพุนะ มันจะทำให้ใจเราเย็นขึ้นแล้วก็ปรับฮวงจุ้ยที่บ้านด้วย ส่วนในเรื่องของการทำบุญแก้เคล็ดเสริมดวงเนี่ย ทำบุญบูรณะ ซ่อมแซมหรือสร้างโบสถ์วิหารเจดีย์ศาลาการประเรียนกุฏิสงฆ์อันนี้ทำได้ ส่วนในเรื่องของการเงินแนะนำว่าบริจาคทรัพย์บริจาคทานทำบุญกับคนเร่ร่อนคนยากไร้หรือคนขอทาน และในเรื่องสุขภาพหลายท่านมีอาการเจ็บป่วยเรื้อรัง รักษาไม่หายเป็นระยะเวลายาวนาน หรือบางท่านมีเกณฑ์จะเกี่ยวข้องกับเรื่องระบบของเหลวภายในร่างกายหรือเลือดลมไม่ดี หรืออาจจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของ โรคหอบหืด โรคความดันอะไรแบบนี้ก็เป็นได้ กับบางท่านเนี่ยจะเกี่ยวข้องกับมดลูก รังไข่ อวัยวะเพศ หรือบางท่านมีเกณฑ์นะ อันเนี้ยต้องให้ระมัดระวัง ถ้ามีเซ็กส์หลายๆท่านขอให้ safe ด้วย ระวังโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ไว้ด้วยก็ดีนะ ทุกอย่างที่เตือนมันจะไม่เกิดขึ้น ถ้าเรามีสติ ส่วนอุบัติเหตุเล็กน้อย ถ้ามันเกิดขึ้นก็ถือว่าฟาดเคราะห์ไป หรือบางท่านอยากจะไปทำบุญแก้เคล็ดด้วยการบริจาคโลหิต อันนี้ก็ทำได้นะ เป็นกำลังใจให้กับคนที่เกิดวันเสาร์ ดวงมัน ห้าสิบ ห้าสิบ เพราะฉะนั้นเนี่ยขอให้เราตั้งสติ ขอให้เราใช้เหตุผลมากกว่าอารมณ์ แล้วทุกๆอย่างจะผ่านพ้นไปได้ด้วยดี ส้มมาขอเป็นกำลังใจให้กับคนที่เกิดวันเสาร์นะ สู้ๆ เราจะผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปด้วยกัน ทุกอย่างจะค่อยๆดีขึ้นตามลำดับนะ สำหรับวันนี้ส้มมาลาไปก่อน สวัสดีจ้า